มาดามแป้งเดือดหลังจากพลาดตัวชนาธิป สรงกระสินธ์เตรียมทุบกระปุกคว้าแข้งดีกรีทีมชาติไทยร่วมทัพก่อนที่จะติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุยแป๊ป เรื่องบอลไว้ด้วยนะครับตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกต้องบอกว่าคึกคักเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ บีจีปทุมยูไนเต็ดได้ปิดดีลคว้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์มาร่วมทีมด้วยค่าตัวเจ็ดสิบล้านบาทนะครับเป็นค่าตัวที่ทางบอร์ดบริหารของ บีจีปทุมยืนยันด้วยตัวเองนะครับซึ่งหลังจากจบศึกฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยครับฟีฟ่าเดย์ที่ทัพช้างศึกจะลงสนามเจอกับไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงคาดว่าทาง บี จี จะมีการเปิดตัวชนาธิป สรงกระสินธ์ต่อไปแล้วก็น่าจะมีการมาฝึกซ้อมช่วง pre-season เพื่อเตรียมทำศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นะครับก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับว่าการท่าเรือ เอฟ ซี เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเจชนาธิปนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็อกหักไปล่าสุดมาดามแป้งครับอยู่เฉยไม่ได้แล้วก็เดือดเหลือเกินหลังโดน บีจีปทุมยูไนเต็ดแล้วก็น้องปิ๊บปวินพิรมภักดีปาดหน้าคว้าเจชนาธิปไปร่วมทีมล่าสุดก็ได้รับการรายงานนะครับว่าการท่าเรือเตรียมที่จะทุ่มเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทครับเพื่อกระชากตัวมิเตอร์ครับวีระเทพป้อมพันธ์กองกลางจากเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมเพื่อเติมเต็มแดนกลางในฤดูกาลหน้าครับก่อนหน้านี้วีระเทพเองมีข่าวว่าทางเมืองทองจะส่งไปสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ในเจลีกนะครับแต่ล่าสุดก็เป็นทางเอกฤทธิ์ปัญญานะครับปีกแล้วก็ playmaker ของทีมที่เป็นทางทีมงานสตาฟโค้ชของอุระวะเรดไดมอนด์ให้ความสนใจนั่นแสดงว่าเจ้าเตอร์มีโอกาสสูงนะครับที่จะไม่ได้ไปค้าแข้งในเจลีกนะครับนั่นทำให้ทางการท่าเรือเตรียมยื่นข้อเสนอคาดว่าจะมีการปิดดีลในเร็วๆนี้ครับส่วนหนึ่งที่ทางการท่าเรือหันมาคว้าวีระเทพก็เป็นเพราะแดนกลางของพวกเขาตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีตัวขับเคลื่อนเกมนะครับส่วนใหญ่แล้วมิดฟิลด์ถือว่ามีแต่พวกเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับการได้วีระเทพป้อมพันธ์มาน่าจะทำให้แดนกลางของพวกเขามีความหลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนพวก playmaker ก็มีหลายตัวอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นประกรณ์เปรมพักหรือว่าวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญรวมไปถึงนักเตะในตำแหน่งปีกอีกด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าการท่าเรือปีนี้เสริมหนักจัดหนักจัดเต็มแล้วก็แต่ละตัวดีกรีทีมชาติไทยแล้วก็ฝีเท้าขั้นเทพทั้งนั้นเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทีมที่ได้เสียผลประโยชน์มากที่สุดก็คงเป็นทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับโดยเฉพาะในรายของมาริโอ ยูรอฟสกี้ครับต้องยอมรับนะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมาสไตล์การเล่นภายใต้ระบบมาริโอเววีระเทพป้อมพันธ์ถือว่าเป็นนักเตะหัวใจสำคัญของระบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็น ทุกสิ่งทุกอย่างในการขับเคลื่อนเกมให้กับเมืองทองยูไนเต็ดการขาดวีระเทพไปก็น่าจะทำให้มาริโอ ยูรอฟสกี้เจอปัญหาปวดหัวเพิ่มเข้าไปอีกนะครับอย่างไรก็ตามครับการที่เมืองทองเลือกที่จะปล่อยวีระเทพต้องยอมรับว่าสถานการณ์การเงินของพวกเขาก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับการได้เงินหนึ่งก้อนมาเพื่อทำให้เอาเงินไปซื้อนักเตะตัวอื่นก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับสโมสรอีกอย่างหนึ่งนะครับเมืองทองกับทางการท่าเรือรวมไปถึงมาดามแป้งเองก็ตามนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะครับบางทีเราอาจจะได้เห็นนักเตะการท่าเรือบางคนย้ายมาอยู่กับเมืองทองเพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดนักเตะตัวหลักอย่างวีระเทพก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเร็วๆนี้ก็คงมีข้อสรุปอย่างเป็นทางการนะครับแต่ครั้งนี้มาดามแป้งเอาจริงครับกับการทุ่มเงินคว้าตัววีระเทพป้อมพันธุ์มาร่วมทีมครับ